สวัสดีครับก็มาพบกับเอียอีกเช่นเคยครับใครสนใจในเกมบาคาร่าติดตามกันได้เลยครับผ่านช่องทางเอียบอยบาคาร่ากันเลยครับ อ่าเจ้าจ้าแบบนี้ครับ ไม่ต้องรอจ้าครับจัดไปในเซ็กซี่บาคาร่ากันครับ อ่าวันนี้เอียเข้ามาใช้สูตรตัวนี้ครับอ่า ใครสนใจนำสูตรตัวนี้เพื่อมาใช้ทำกำไรนะครับแอดบอยห้าห้าเข้ามาได้ครับอ่าต้นเดือนแบบนี้รับรองว่าสูตรตัวนี้เข้าดีมากครับ อ่ะวันนี้เราก็มาหากำไรครับสักสี่ห้าไม้ครับ วันนี้ไม่ต้องขอกำไรเยอะนะครับอ่ะ มาได้ใส่ไปก่อนครับ player หรือน้ำมันนะครับ อ่า ช่วงนี้ก็มีโปรดีๆมานำเสนอด้วยนะครับอ่ามีโปรดีๆก็มาแจกครับอ่า ใครสนใจยังไงครับแอดบอยห้าห้าเข้ามาได้นะครับ อ่ะวันนี้เรามาหากำไรกันต่อครับในเซ็กซี่บาคาร่าห้องที่ห้ากันครับ อ่าไม้แรกของเรายังไงครับป๊อกแปดไปแล้วครับอ่า ไม้แรกก็บวกมาครับ อ่ะมาจากกันต่อมาที่สองครับอ่าสูตรตัวนี้คำนวณ อัตโนมัติครับไม่ต้องจดไม่ต้องจำเฮียจะไม่ขึ้นสูตรไอ้ตรงหน้าจอนะครับ ใครสนใจใครอยากได้ครับ แอดเข้ามาครับแอดบอยห้าห้าเข้ามารับสูตรตัวนี้ไปเลยครับอ่า มีโปรโมชั่นตั้งหลายตัวนะครับใครสนใจยังไงครับอ่าแอดมาได้ครับ ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ อ่ะมาจัดกันต่อครับไม้นี้ใส่ไปที่น้ำเงินหรือ player ครับ มาครับน้องหมวยฮะโอ้โหบอดอยู่ครับของเราครับ มาขอหกหนึ่งตัวครับ อ่ะ สวยครับของอะไรได้อย่างนั้นครับสวยครับโอ้โหมาบวกมาครับ บวกมาสองไม้ติดแล้วครับเห็นไหมครับ อ่าเจ้าจ้าแบบนี้นะครับอ่าต้นเดือนแบบนี้ครับอ่าอย่าทำกำไรครับอย่ามีตังใจครับรีบแอดเข้ามาครับแอดบอยห้าห้าเข้ามาครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อ่า มานี่ก็ใส่ไปอีกครับ player หรือน้ำเงินครับ สูตรตัวนี้ครับเล่นง่ายมากครับสูตรให้อะไรเราก็ใส่อย่างนั้นครับ อยากใช้สูตรตัวนี้ครับเล่นวันไม่เกินห้าไม้ครับบวกทุกวันได้กำไรทุกวันนะครับอ่า อ่ามาครับไม้ที่สามของเราครับ อ่าขอข้าวหนึ่งตัวครับ ได้ไหมโอ้ได้หนึ่งนะฮะ โอ้ไม่เป็นไรครับ อ่ามันปอกบ้างครับ อ่าสูตรตัวนี้ครับอัตราการชนะมากกว่าการแพ้แน่นอนนะครับอ่าระบบมาสามไม้ครับเสียแค่หนึ่งไม้เองครับเออ อ่ะมาครับจัดกันต่อครับ เล่นตามสูตรครับเล่นตามสูตรครับสูตรให้อะไรเราก็ใส่อย่างนั้นครับฮะ เราจะไม่เล่นนอกสูตรนะครับ ใครสนใจยังไงครับแอดบอยห้าห้าเข้ามาครับรับสูตรตัวนี้ฟรีกันเลยนะครับอ่าช่วงโปรโมชั่นครับแจกสูตรฟรีกันเลยนะครับ อ่ามาครับจากกันต่อฮะ อ่ะพอเข้ามาแล้วครับของเราครับ อ่ะบวกกลับคืนมาครับเห็นไหมครับ เฮียใช้สูตรตัวนี้เล่นทุกวันครับบวกทุกวันครับอ่าสูตรตัวนี้ดีจริงครับอ่าถ้าไม่ดีเราจะไม่บอกต่อครับอ่า ไม่เป็นไรครับอ่าเปลี่ยนคนแจกไปนะครับ เอาละครับวันนี้เฮียก็ได้กำไรแล้วนะครับใครสนใจนำสูตรตัวนี้เพื่อไปทำกำไรครับแอดบอยห้าห้าเข้ามาได้เลยครับ อ่าวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลา ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เฮียด้วยนะครับติดตามเฮียไว้รับรองว่ามีแต่กำไรครับมีแต่เงินใช้นะครับ